ต้องกราบขออภัยคลิปนี้ด้วยนะครับ คือตอนนี้อัดไม่มีเสียงนะครับ โคตรเสียดายเลยนะฮะ และนี่ก็คือ NEWTECH Cobra Innovation นะครับ เป็นผู้ผลิตรถแทรกเตอร์โดยฝีมือคนไทยโดยคนนี้เลยครับ คุณลุงสำเริงนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ที่ว่าคลิปนี้ไม่มีเสียง แต่ว่าในคลิปท่อนที่สองนั้นมีเสียงเดี๋ยวยังไงไปติดตามชมในคลิปด้วยแล้วกันนะฮะ นี่คือฝีมือของคนไทยที่อ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็เขียนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมในคลิปกันดีกว่านะครับ
จริงๆอ่ะเรื่องเงินอ่ะมันเป็นตัวเลขตัวหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ผมต้องการก็คือหนึ่งต้องการสร้างนวัตกรรมสร้างแบรนด์ แล้วสร้างอนาคตให้กับตัวสินค้า ว่าตัวนี้เกิดจากบุคคลที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อ่ะโอเค คุยกันต่อ
อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าเกียร์ก็ทำเองใช่ไหมครับ
ครับเกียร์เหล็กเหนียวปั๊มขึ้นรูปครับ
ปั๊มขึ้นรูป
ครับ
ออกแบบเอง
ออกแบบเองนะครับ
อ๋อ ตอนนี้มีกี่เกียร์บ้างครับเนี่ย ตอนนี้
หกหกเพลาสามเกียร์เดินหน้า
สามเกียร์เดินหน้า
แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอย
หนึ่งเกียร์ถอยอ๋อสามเกียร์หน้าหนึ่งเกียร์ถอย
ครับ ครับ
อ๋อมีระบบไฮดรอลิกสองตัวนะครับ ก็คือตัวข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
ครับ ข้างหน้าข้างหลัง
พวงมาลัยก็เป็นแบบ
power steering
power steering นะครับ
ครับ
ก็เบามือ
ขับเบามือ
ขับสบายขับง่ายเลยแหละนี่ก็มีใบมีดใบมีดหน้าใช้ได้ทั้งสองทางเลยไหมครับเนี่ย
ขับสบาย ขับใช้ได้สองทางก็คือใบด้านหน้าเนี่ยไปใช้ข้างหน้าและข้างหลังได้ด้วยนะฮะ
อืมสุดยอดเอามาดูกันทั่วๆกันดีกว่า
ฮะ ครับ
เดี๋ยวมาให้ลุงสำเริงได้แนะนำ
ครับ
ตัวรถก่อน อันนี้ก็ถอดได้เก็บได้
นี่ก็ถอดได้เก็บได้แล้วก็การดีไซน์ภายเนี่ยก็จะแตกต่างคนอื่นนะเวลาลงน้ำแล้วก็มีวัชพืชจะไม่ติด
เออผมสงสัยว่าทำไมมันต้องลึกด้วย
จะไม่พัน นะฮะ
ทำไมมันปกติคนทั่วไปจะเอาขึ้นมาข้างบน แต่อันนี้มีข้างล่างด้วย
ครับ เพราะเวลานั้นเราวิทน้ำได้
วิดน้ำได้
ฮะทำแทนรหัสน้ำได้วิทน้ำข้ามหัวคะนาได้เลยฮะ
อ๋อโอ้นี่คิดมาถึงขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
เอ้ยเจ๋งเจ๋งผมเพิ่งรู้ว่าปกติคนเขาจะไม่ทำตรงนี้ไง
ครับ
อันนี้ทำเพื่อวิดน้ำ
ทั้งลุยน้ำลุยลมวิทน้ำนะฮะ
อ๋อเท่ว่ะ
อ่า
นี่มีช่วงสวิงด้วยนะครับทุกคน
ครับ
อันนี้คือช่วงสวิงเพื่อไม่ให้ตัวนี้มัน
ฮะ ฮะแล้วก็เวลาเวลาเราทำงานทำไมตัวนี้คือต้องบอกว่ารถขนาดเล็กเนี่ย
อ่า
รถขนาดเล็กถ้าการขับเคลื่อนมันจะถ้าขับหลังมันจะไปไม่ได้
ครับ
มันจะผ่านก็กดไม่ได้ก็เลยเป็นการที่ว่าออกแบบล้อหน้าใหญ่ล้อหลังเล็กก็คือแรงบิดทั้งหมดไปอยู่ที่ข้างหลังหมดเลย
อืมต้องให้มันกดหลังหมดเลย
แล้ว กดหลังหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะใช้เฉพาะทาง
อ๋อ
นะฮะนี่จะให้ตัวได้แล้วก็การที่มาก็คือล้อกับผานเนี่ยมันอยู่ติดกันเลย
อ่า
มันจะได้แรงสวิงมันจะได้ไหมนั่นเดี๋ยวติดเครื่องนิดหนึ่งนะเดี๋ยวขอแป๊บเดียว
ได้ครับได้เอาได้ได้จัดไปเนี่ยให้ลุงสำเริงโชว์นะครับโชว์การสตาร์ทมีไฟด้วย
เดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
อ่า
นี่นะฮะ
อ่ามาดู
ที่ต้องไปอย่างนี้เนี่ยก็คือเวลามันกดปุ๊บเนี่ย
อันนี้คือกดหางนะครับ
แรง แรงกดผานเนี่ยล้อหลังเมื่อเวลามันขับปั๊บ มันจะ ไปกดหลังเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลี้ยงผาน
อ๋อ
ปรับผานให้นั่นนะฮะแล้วเวลานั้นมันจะให้ตัวได้
อ่าให้ตัวได้ด้วย
เพราะงั้นล้อหน้ากับกับผานมันจะอยู่สามตำแหน่งเห็นไหมฮะ มันจะไม่แย่งกัน
อืม
นะฮะ นี่แนวคิด
นี่เลยครับ NEWTECH ครับทุกคนเฮ้ยอย่างเงี้ยล่ะ
ฮะ
มีลายกระหนกด้วย ออกแบบเอง
ครับก็ที่มีลายกระหนกนิดๆก็สัญลักษณ์คนไทยฮะ
ไอเดีย คันนี้นี่กว่าจะสำเร็จนี่ใช้เวลากี่ปีครับเนี่ย
จริงๆแล้วนี่ผมทำมาเนี่ย ทั้งเอารถเดินตามอะไรออกมาเรื่อยๆก็ใช้เวลาสามสิบปี
สามสิบปี
ครับ
ลองผิดลองถูกมาเรื่อยเลย
ก็จริงจริงๆก็เข้าใจอยู่ในขณะนั้นเราก็มาตามระดับ
อ๋อเขาเหมือนกับพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ตอบโจทย์แต่ละที่ขึ้นเรื่อย
มา ดีขึ้น ตอบตอบแต่ละแต่ละการเวลาแล้วก็ทำไมต้องชื่อนิว NEWTECH ใช่ไหมฮะเพราะลูกชายคนเล็กผมชื่อนิว
ๆอ่าครับ อ๋อ
ระหว่างที่ทำตัวนี้อยู่ก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
โอ้
ก็เลยตั้งชื่อ NEWTECH
ครับเราเอาชื่อลูกมาตั้งเป็น NEWTECH
ครับ เอาชื่อลูกมาตั้ง
ไป
นะ
ก็บริษัทนี้สามสิบกว่าปีเฮ้ยผมเห็นคูโลโก้ของคูโบต้ามาอยู่ด้วย
ครับก็คือจริงๆแล้ว เอวอ่อนเนี่ยผมทำมาสามสิบกว่าปีชื่อแรกๆก็ชื่ออะไรไหมมดตะนอย
มดตะนอยเหมือนตอนเด็กๆผมเคยได้ยินนะ
ฮะมดตะนอยก็ผมสร้างฮะมดตะนอยแล้วก็
เออว่ะ มดตะนอยเหมือนตอนเด็กๆเคยได้ยินอยู่
ครับมดตะนอย แล้วก็ คอบล่า
คอบรา
แล้วก็ช้างศึก
ช้างศึก
นาดี
อ่า
แล้วก็ที่ไปแอฟริกาก็ อะไร แม่ลืมชื่อไปแล้ว
มี มีไปแอฟริกาด้วยเลยมีไปต่างประเทศด้วยไม่ธรรมดานี่งานฝีมือคนไทย
ครับครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่จะมีแค่ต้นกำลังอย่างเดียวที่ไม่ใช่
ครับ
ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ NEWTECH Cobra
ครับ
Innovation ผมบอกเลย ไม่ธรรมดาสำหรับคนนี้ครับลุงสำเริงนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอฝากทุกคนว่า เรา จะทำอะไรกันแล้วแต่ เราต้องหาตัวเองให้เจอแล้วมองให้เห็น แล้วก็หาเป้าหมายให้ได้ไม่มีพลาดครับเนี่ย
มาแล้วครับ
ฝากครับโอเคครับ
นี่ครับ NEWTECH Cobra ครับเชิงปรัชญามาให้ผมด้วย <laughs> ดีจังเลยวันนี้
ครับโอเคเนาะ
ปกติเราจะมีแต่ความรู้สาระเรื่องรถแทรกเตอร์นี่มีทั้งงานของไทยที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาแต่ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้แค่นั้นแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดกฎเขา
อ่า
เนี่ยผมอาจจะลงหลังคลิปของที่ของคุณลุงเข้าไปในรายการรายการหนึ่งแล้วกัน
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะลงหลังนี้แต่บอกเลยคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับจะติดต่อได้ก็
ครับ
NEWTECH มี Facebook ไม่รู้
ครับ
NEWTECH Tractor เลย
ครับครับ NEWTECH Tractor
แล้วก็ขีด NEWTECH Tractor เป็นภาษาไทย NEWTECH Tractor ภาษาอังกฤษเฮ้ยนี่เลยอ่ะผมเอามาให้ดูตรงนี้อ่ะ นี่สามารถติดต่อได้ที่นี้ Facebook นี่ NEWTECH Tractor ขีด NEWTECH Tractor แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ อ่ะ
โอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าคนนี้ลูกชายอีกหนึ่งคนไปไหนละนี่ นี่ครับ
<laughs>
ฝากไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะสวัสดีครับ